การส่งออกถือเป็นตัวจักรสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ การแก้ปัญหา ทุกเรื่องที่จะทำให้เราสามารถส่งออกไปได้จึงเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ การส่งออกเนี่ยก็ประกอบด้วยการที่จะต้องขนสินค้าทางบก ทางอากาศแล้วก็ทางเรือ การขนส่งสินค้าทางเรือก็มีปัญหาประเด็นหนึ่งในช่วงที่ผ่านมาก็คือว่า ตู้คอนเทนเนอร์ที่จะบรรจุสินค้าลงไปเพื่อลงเรือไปส่งออกเนี่ยขาดแคลนทั้งนี้เนื่องจากว่า ก่อนเกิดสถานการณ์โควิดหรือในช่วงต้นๆเนี่ยมีการส่ง สินค้าไปสหรัฐและสหภาพยุโรปเยอะมากแต่ว่าขณะที่สหรัฐกับสหภาพยุโรปส่งสินค้า ออกมาเนี่ยน้อยลงตู้ก็เลยไปค้างอยู่ที่อเมริกากับ สหภาพยุโรปเยอะแต่ว่าจีนเนี่ยเขามีศักยภาพเขาก็สามารถที่จะ ดูดตู้ ไปใช้ในการส่งออกได้มากแต่ไทยเราก็ยังศักยภาพน้อยกว่าแต่อย่างไรก็ตามหลังจากที่ผมได้ ประชุมกรอพาณิชย์นะครับแล้วก็ทำงานร่วมกับภาคเอกชนมาโดยใกล้ชิดแล้วก็การท่าเรือด้วยก็ได้ข้อสรุปว่าถัดจากนี้ไปเราจะแก้ปัญหาประการหนึ่งก็คือ จะเปิดโอกาสให้เรือขนาดใหญ่ซึ่งปกติเนี่ยเรือที่เข้ามาที่แหลมฉบังก็จะ โดยเฉลี่ยก็ต่ำกว่า300เมตรเป็นขนาดกลางขนาดเล็กนะครับซึ่งเวลาเราส่งสินค้าไปต่างประเทศเนี่ยเราก็ต้องไปถ่ายเรือที่สิงคโปร์บ้างที่เซี่ยงไฮ้บ้างที่จุดอื่นๆบ้างแล้วก็ไปต่อเรือใหญ่เพราะนั้นการเปิดโอกาสให้เรือถัดจากนี้ไปขนาด400เมตรหรือ300ถึง400เมตรเข้ามาเทียบท่าแหลมฉบังได้ก็จะช่วยให้ต่อไปเนี่ยถ้าเรามีสินค้าจากที่นี่เต็ม หรือว่า มีพื้นที่ว่างส่วนหนึ่งไปรับของเพิ่มจากสิงคโปร์หรือที่จุดอื่นเนี่ยเราก็ไปปลายทางได้เลยเป็นการลดต้นทุนและช่วยทำให้เมื่อเรือใหญ่เข้ามาก็สามารถขนตู้เปล่า และตู้ที่มีสินค้าเข้ามาเมื่อเอาของลงก็กลายเป็นตู้เปล่าก็กลายเป็นว่าเรามีตู้เปล่าที่จะส่งสินค้าออกได้มากขึ้นซึ่งขณะนี้ตัวเลขก็ปรากฏผลแล้วเพราะว่า หลังจากผมเสนอเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก็ได้รับความเห็นชอบให้การท่าเรือไปแก้ประกาศหรือปรับประกาศใหม่อนุญาตให้เรือ300เมตรถึง400เมตรเข้าเทียบท่าได้ขณะนี้มีการนำเรือขนาดนี้เนี่ยเข้ามาเทียบท่าหลายลำแล้วเริ่มต้นตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นะครับก็มีเรือเข้ามาเทียบท่าลำหนึ่งตอนวันที่8กุมภาพอ17เมษาก็เข้ามาอีกลำหนึ่งนะครับ20เมษาก็เข้ามาอีกลำหนึ่ง แล้วก็วันที่5พฤษภาเดือนนี้ก็เข้ามาอีกลำหนึ่งเป็นลำใหญ่เลยครับทีนี้399เมตร สามารถบรรทุกตู้เข้ามาได้ประมาณ 12,000 กว่าตู้ แล้วก็ ล่าสุดวันนี้ที่ผมมาดู นี่คือเรืออัมสเตอร์ดัม ขนาด 399 เมตรนะครับ สามารถบรรทุกตู้เข้ามาประมาณ 4,000 ตู้ ซึ่ง 4,000 ตู้นี้เป็นตู้เปล่านะครับ สามารถที่จะช่วยให้สามารถส่งสินค้าบรรจุลงไปได้ประมาณ 80,000 ตัน แล้วก็เป็นมูลค่าสินค้าที่ส่งออกเฉลี่ยประมาณ 6,000 ล้านบาท กล่าวโดยสรุปก็คือจนกระทั่งถึงเรือลำนี้ และยังมีกำหนดการอีก2ลำที่มีความชัดเจนตามสมควรแล้วก็คือวันที่ 2 มิถุนา 395 เมตรครับเรือ 19 มิถุนา 398 เมตร รวมแล้วทั้งหมดจะเป็น 7 ลำ 7 ลำนี้เราก็ได้ตัวเลขว่าสามารถบรรทุกตู้เปล่าเข้ามาได้ถึงประมาณ 23,000 ตู้ รวมกันตั้งแต่มานับหนึ่งแก้ปัญหา และสามารถขนสินค้าออกไป ได้ประมาณ 458,000 ตัน รวมมูลค่าที่จะช่วยให้การส่งออกเพิ่มขึ้นจากการได้ตู้เปล่าเนี่ยประมาณ 35,000 ล้านบาท อันนี้ก็คือ ผลสัมฤทธิ์ที่เป็นตัวเลขที่เป็นรูปธรรมจากการร่วมกันแก้ปัญหาระหว่างกระทรวงพาณิชย์กับภาคเอกชนและ การท่านะครับ กรมเจ้าท่า ซึ่งเราก็จะช่วยแก้ปัญหานี้ต่อไปติดตามสถานการณ์เพราะว่า ขณะนี้หลังจากขาดแคลนตู้เนี่ยตอนนี้ตู้เริ่มเข้าสู่สภาพสมดุล นั่นก็คือความต้องการใช้ตู้เฉพาะที่ท่าเรือแหลมฉบังเนี่ยเฉพาะตู้เปล่านะครับที่เราขาดเนี่ยประมาณ 128,000 ตู้ ต่อเดือนแต่ว่าขณะนี้เรามีตู้ประมาณ 130,000 หรือ 130,000 หน่อยๆก็ถือว่าเริ่มเข้าสู่ภาวะสมดุลแล้วแต่ก็ไม่ได้แปลว่ามันจะเป็นอย่างนี้ได้ทุกเดือนต่อไปก็จะต้องมีการติดตามสถานการณ์แล้วกรมเจ้าท่าต้องอำนวยความสะดวกโดยเร็วที่สุดในการที่จะเปิดโอกาสให้เรือขนาดใหญ่เข้ามานะครับในการที่จะเอาตู้เปล่าเข้ามาแล้วเราก็ส่งสินค้าไปได้มากขึ้นเพราะมีพื้นที่มากขึ้นเวลาเรือลำใหญ่นะครับอันนี้จะช่วยให้ ตัวเลขส่งออกของเราเนี่ยเป็นบวกได้ต่อไปถ้าทำได้อย่างนี้และจะเป็นตัวจักรสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศได้ต่อไปนะครับทุกฝ่ายก็ต้องร่วมมือกัน
ค่ะแสดงว่าตู้ปัญหา